ถามค่ะ การทำเพื่อผู้อื่นยาก แต่เราต้องทำเพื่อละความตระหนี่ในใจตน
อืม ก็ทำสิทำยากก็ต้องทำเนาะถ้าจะรักความตระหนี่
ยังไม่มีคำถาม
มันก็ต้องข่มใจตัวเองบางทีการให้เป็นการให้ได้ยากเนาะ สังเกตเนี่ยเราให้นะเราจะเอาของที่ดีที่สุดนะในบ้านเราให้เขาไหม ไม่เราจะเอาของที่เราเหลือ ถูกไหม เราไม่ใช้แล้วให้เขา แล้วเราก็บอกว่าเราทำทาน เข้าใจไหมเราก็ทำทานจริงๆอ่ะแต่เราทำทานเพราะกูไม่เอาแล้วนะ แต่ถ้ากูยังเอาอยู่อ่ะแล้วถ้าเราทำทานในสิ่งที่เรายังเอาอยู่แล้วให้เขาว่ายากไหม ยาก เขาถึงบอกอ่ะให้ของที่รัก ยากไหม ยากสละของที่รักยากไหมยาก แต่สละของที่เราไม่ใช้ง่ายไหมง่ายนั้นลองสละของที่เรารัก เรารักตัวเราเองเราก็สละตัวเราเองบ้าง เขาจะเข้าใจไหมเรารักของชิ้นเนี้ยรักมากเราลองสละสละของที่สละได้ยากอ่ะแต่เราลองสละ มันจะบีบคั้นหัวใจมากเลยมันจะเหมือนตังเมอ่ะขี้เหนียวอ่ะคิดทบทวนคิดนั่นคิดนี่คิดแต่ละภาษาเพเนาะ มันมันยางหนืดอ่ะแล้วมันไม่ขาดเขาว่าให้ไม่ขาดอ่ะเขาจะเพราะมันให้ได้ยาก เนาะ มันให้ได้ยาก อย่างบางคนเคยบริจาคสิบบาทยี่สิบบาทสามสิบบาท จะบริจาคล้านร้อยหนึ่งน่ะโอ้โหมันยากละถูกไหม ทั้งที่มีเงินเป็นพันล้านนะยากละ แต่ลองฝึกดูอ่ะ ถูกไหม มันจะเห็นยางเหนียวอู้มันเสียดายมันอ้อนวอนมันต่างๆนานา แต่ ทำแล้วเราไม่เดือดร้อนเนาะ ทำที่เราไม่เดือดร้อนไม่เบียดเบียน เหลือ แล้วจึงทำแต่เหลือในที่เนี้ยมันไม่ได้ความว่าโอ้โหทิ้งทิ้งคว้างๆเนาะมันไม่ใช่ เราก็ควรแบ่งปันตามฐานะถูกไหมอ่ะ มีพันล้านทำร้อยเดียวอะเนาะแต่ไม่ได้หมายความว่าผิดหรือถูกนะ ไม่ใช่ว่ามีร้อยเดียวแล้วผิดนะไม่ใช่นะ ทำเท่าไหร่ก็ได้ที่อยากจะทำนี่เราพูดถึงความตระหนี่ในใจ ที่มันมากขึ้นถ้าเราเห็นถูกไหม แต่มันไม่ได้เกี่ยวกับจำนวนเงินหรือยอดเงินนะมันคนละเรื่องกัน แต่ผู้ที่เข้าถึงพระรัตนตรัยแล้วนะ เมื่อเขามีความเห็นถูกนะพวกนี้ไม่ต้องบอกให้ทำเลย ไม่ต้องบอกให้ทำเลยทำถวายอะไรมีประโยชน์ทำอันนี้คือความเป็นจริง ไม่ต้องเอาบุญเข้าไปล่อเลย ไม่ต้องเอาอันนี้ส่งเข้าไปล่อเลย ถ้าคนที่เข้าถึงรัตนตรัยนะลงใจว่าว่าว่าทำเลยสละหมด น้องไม่หนีก็มีหลายอย่างทานก็มีหลายอย่าง ความละเอียดในระดับที่การให้ทานก็อยู่ที่สติปัญญา เนาะสติยิ่งละเอียดการให้ทานก็ยิ่งมากทานไม่ใช่เงินอย่างเดียวนะพูดถึงเรื่องทานอารมณ์ด้วยต่างๆนานา ทานความเห็นผิดทานความเป็นเราเนี่ยคือทานที่ละเอียดขึ้นละเอียดขึ้นละเอียดขึ้น เรียกว่าทานนามธรรมอ่ะเนาะ จะละเอียดมากขึ้นจากของรูปธรรมแก้วแหวนเงินทองสามีภรรยาบ้านรถช้างม้าวัวควายที่พระเจ้าตรัสเนาะ จนมาทานของที่ละเอียดขึ้นทานอารมณ์ให้อภัยทานอย่างเงี้ย มีการให้อภัยทานมาทานอารมณ์ทานความเห็นผิดระดับเรื่อยๆเรื่อยๆจากไหนจากสติปัญญาที่เพิ่มมากขึ้นถูกไหม แต่ถ้าสติปัญญายังน้อยอยู่เขาก็ทานด้านนอกเขาก็มุ่งแต่ทานด้านนอก มุ่งแต่เอาด้านนอกก็ก็เหมือนกันทุกอย่างมันพัฒนาด้วยสติและปัญญา มันพัฒนากันได้